ก็มันลงไม่ได้ให้ทำไงใช่ไหม
กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชม
นี่มึงจะไลฟ์สดเหรอมึง
ไม่ได้ไลฟ์สด
ไอ้เหี้ยไอ้
จะถ่ายแล้วเก็บไว้ดูเป็นของตัวเอง
ตายยกคณะเลยนะมึงนะ
ไม่ได้โง่ขนาดนั้นหรอก วันนี
เผลอกดแม่งเข้าลงไปในกลุ่ม
้วัน
มึงตายกันยกคณะมึงไม่ต้องไปไหนเลยนะ
ให้เขาเปิดคลิปก่อนแก
อ๋อ
วันนี้วันที่ 7 ตุลาคม 2564 ครับ ก็ได้มาทำงานกรุงเทพได้ละ2 ปี เดี๋ยวย้ายละขอนแก่นนะครับ
จะย้ายไปไหนก็กลับมาอีก
วนไปวนมาอยู่นี้แหละวันนี้ก็ น้องๆพี่ๆก็มาเลี้ยงส่งกัน
เลี้ยงเราเลี้ยงส่งเราเลี้ยงต้อนรับพี่วสันต์
ใช่ใช่
เราเลี้ยงส่งพี่เปลี่ยนด้วยเลยเพราะว่า
เลี้ยงส่งด้วย
ผมจะไม่ดีขนาดนั้น
พูดให้จบนะ
อาหารอร่อยดนตรีเพราะ
ใช่แล้วคุณจะหนีผมอีกเหรอ
ถามตาเอก
สัก
เก็บดู 10 ปีข้างหน้า
ดู
ตอนเราอายุนี้เรายังนั่งอยู่ตรงนี้นะ
อร่อยไหมพี่
แข็งแรงอยู่นะ บันทึกเรื่องราวของเรา
ไม่ดีต่อสุขภาพ
นี่จะไม่ถึงกลับนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่ซีเรียสเรื่องกลับไม่ซีเรียสหรอก กินคำสองคำพี่ก็รู้เรื่องแล้ว
จุดประกายพลัง จุดไฟหวังให้เริ่มต้นใหม่
เนี่ยกับเปลี่ยน
คอยรื้อฟื้นหัวใจให้คืนกลับมา เพียงเธอปลอบโยน
ไง
เอ้ยเหมือนมาก
ไง
เออ
ผมไม่เคยดูแลใคร
จะได้ปิดคลิป เก็บดูสักนาทีสองนาที เพียงเธอ
ลองลงเบียร์เข่งสักหน่อยนึงเนี่ย
ลงเลยเดี๋ยวลงเลย
เดี๋ยว
แต่สุดท้าย